จากในคลิปที่แล้วเนี่ยเราสรุปได้แล้วนะครับว่าถ้าเราให้แรงดันควบคุมทาง วี จี เอส เนี่ยเป็นลบมากขึ้นเท่าไหร่นะครับกระแสทางด้าน output เนี่ยจะลดลงตามสัดส่วน นะครับทีนี้ถ้าหากว่าเราให้ วี จี เอส เป็นลบมากๆเนี่ยกระแสอาจจะหยุดไหลก็ได้นะ นะครับอ่าทีนี้เดี๋ยวเราย้อนกลับไปตรงทฤษฎีนิดหนึ่งนะครับ ว่า JFET N channel เนี่ยนะครับเวลาที่เขาทำงานแล้วเนี่ยกระแสทางด้าน input เนี่ยมันจะมีค่าเท่ากับศูนย์เนาะอ่า ไอ จี เท่ากับศูนย์ มิลลิแอมคือไม่มีค่าเลยนะครับกระแสทางด้าน output เนี่ยไม่มีค่าเลยนะครับเราส่งแต่แรงดันควบคุมเข้าไปควบคุมนะกระแสนี่ไม่ต้องนะครับเขาไม่เอานะครับอ่าเพราะฉะนั้น วิธีการเนี่ยที่เราจะควบคุมได้เนี่ยเราต้องทำให้ เราต้องทำให้แรงดัน วี จี เอส เนี่ยมีค่าเป็นลบให้ได้นะครับแต่ เห็นตรงนี้ไหมครับ วี ดี ดี ตรงนี้นะครับที่เราจะให้เนี่ย อ่าตอนนี้ไม่ได้เขียน เครื่องหมายให้นะเดี๋ยวผมเพิ่มเครื่องหมายให้นะครับ ให้มีค่าเป็นบวกแล้วกันนะครับ วี ดี ดี เนี่ยมีค่าเป็นบวกนะครับซึ่งเวลาที่เราจะ bias JFET เนี่ยเราต้องให้แหล่งจ่ายทางด้าน output เนี่ยเป็นบวกอยู่แล้วนะครับเพราะว่า JFET เนี่ยต้องการไฟบวกนะครับเข้าที่ขา D นะครับเข้าที่ขา drain นะครับ เราจะเห็นว่าแหล่งจ่ายเนี่ยมีแค่ไฟบวกกับ ground ตรงนี้นะ ground นะครับไม่มีแหล่งจ่ายไฟลบ แต่ในการควบคุมของ JFET เนี่ยเราต้องการแหล่งจ่ายไฟลบ นะครับเราจะสร้างมันขึ้นมาได้ยังไงนะครับ ซึ่งวงจรเนี้ย วงจร bias แบบนี้นะครับซึ่งเราเรียกว่า self bias เนี่ยมันคือ คำว่า self หมายถึงว่า ด้วยตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นแปลตามตัวเนี่ยก็คือ JFET ในวงจรที่ bias ตัวเอง นั่นหมายความว่าเขาจะต้องสร้างไฟลบขึ้นมาบริเวณ วี จี เอส ให้ได้นะครับอ่ะทีนี้เรามาดูวิธีการ concept วิธีการคิดของเขานะครับว่าทำยังไงเขาจะสร้างไฟลบขึ้นมาควบคุม เจ้า JFET ตัวนี้ได้นะครับอ่าทีนี้ ตรงนี้ครูเคยสอนไปหลายครั้งแล้วนะครับถ้าหากว่าเราเขียนว่า วี จี เอส นะครับ ซึ่งเราตอนนี้เราต้องการมีค่าเป็นลบเนาะนะครับ มันจะมีค่าเท่ากับ วี จี ลบด้วย วี เอส ตัวนี้นะ เขียนอย่างนี้หมายความว่าอะไรนะครับ อ๋อเดี๋ยวบอกก่อนนะครับว่าถ้าในกรณี วี จี เอส เนี่ยเราจะใช้สมการนี้นะครับ วี จี ลบ วี เอส นะครับอักษรที่ขึ้นต้นก่อนเราก็เอามาเป็นตัวตั้งส่วนอักษรที่ต่อท้ายตามหลังมาก็เอามาเป็นตัวกระทำนะครับเพราะฉะนั้นอะไรขึ้นก่อนก็เอาเป็นเป็นตัวตั้งนะครับอ่ะ G ขึ้นก่อนก็เอามาเป็นตัวตั้งเป็น วี จี นะครับแล้วก็ลบด้วยตัวที่สองก็คือลบด้วย วี เอส นะครับ อย่าเขียนอย่างนี้นะครับ อย่าเขียนเป็น วี จี เอส มีค่าเท่ากับ วี เอส ลบ วี จี แบบนี้ไม่ได้นะครับ ถือว่าใช้ไม่ได้ผิดนะครับอ่าเพราะฉะนั้นไม่เขียนแบบนี้นะครับอ่ะโอเค ตามหลักการแล้วนะครับ ทีนี้เราลองมาดูว่า วี จี เอส เนี่ยทำยังไงเราถึงจะให้มันมีค่าติดลบได้ จากสมการนี้นะครับ ให้ดูที่สมการที่เราเห็นนะครับทำยังไงครับ ในสมการเนี่ยนะครับ ถ้าหากว่าเราเนี่ยมีความต้องการที่จะให้ วี จี เอส เนี่ยมีค่าเป็นลบ เราจะทำยังไงนะครับ ตรงนี้ง่ายมากนะครับ เดี๋ยวครูจะใช้วิธีการอธิบายโดยการแทนค่าเข้าไปในสมการนะครับ ถ้าหากว่า วี จี เนี่ยมีค่าเป็น สอง ใส่เข้าไปใน วี จี นะครับ สอง ส่วน วี เอส เนี่ยมีค่าเท่ากับ สี่ แล้วกันนะครับ ถ้าแทนค่าเข้าไปอย่างนี้นะครับคำตอบก็คือ วี จี เอส มันมีค่าติดลบไหมอ่าลองแทนค่าเข้าไป วี จี เป็น สอง นะครับ แล้วก็มีเครื่องหมายลบ ส่วน วี เอส มีค่าเป็น สี่ จะเห็นว่าถ้า วี เอส มีค่ามากกว่า วี จี ตอนนี้เราได้ค่าลบสองถูกต้องไหมครับ เอาสองลบกับสี่ ก็จะเป็นติดลบกลายเป็นลบสองนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการแบบนี้ถ้าเราให้ วี จี มีค่าน้อยกว่า วี เอส ผลก็คือ วี จี เอส จะติดลบทำไมนะ วี จี มีค่าน้อยกว่า วี เอส ผลก็คือมันก็จะติดลบ เพราะฉะนั้นหลักการนี้เราจะสร้าง วี จี เอส ที่มีค่าเป็นลบได้แล้วนะครับ ทีนี้กลับมาดูในวงจรของเรานะครับ ในวงจรของเราเนี่ยเขาบอกว่า กระแส ไอ จี มีค่าเท่ากับ ศูนย์ มิลลิแอมป์นะครับ ในวงจรเนี่ยไม่มีแหล่งจ่ายที่จะต่อจากไฟบวกนะครับมาให้ที่ขา G นะครับ เพราะฉะนั้นขา G เนี่ยต่ออยู่กับที่เดียวก็คือต่ออยู่กับ ground นะครับ และกระแสเนี่ยที่จะไหลเข้าขา G เนี่ย JFET ก็ไม่ได้ต้องการนะครับ กระแส ไอ จี เลยมีค่าเท่ากับ ศูนย์ มิลลิแอมป์ดังนั้นกระแสเดียวกันเนี่ยกระแส ไอ จี เนี่ยวิ่งผ่าน อาร์ จี ใช่ไหมครับ แม้ว่ามันจะต่อลงกาวก็ตาม แต่มันเป็นกระแสตัวเดียวกันใช่ไหมล่ะนะครับ ตามกฎของเกอร์ชอฟนะครับทีนี้ตรงนี้ครูเขียนขึ้นมาใหม่นะครับ กระแสที่ไหลผ่านตรงนี้ ไอ จี ไอ จี มีค่าเท่ากับศูนย์นะ มิลลิแอมป์ตามกฎของโอห์มเอาโอห์มมาอีกแล้วนะครับ เอาโอห์มมาอีกแล้ว E I R นะครับคำถามนะครับ ถ้ากระแสตัวนี้มีค่าเท่ากับศูนย์มิลลิแอมป์ถ้าหากว่ากระแสตัวนี้มีค่าเป็นศูนย์มิลลิแอมป์ไม่ว่าความต้านทานตรงนี้จะมีค่าเท่าไหร่ แรงดันจะมีค่าเท่าไหร่ครับ เขียนออกมาเป็นสูตรก็ได้ E E เท่ากับ I คูณ R นะครับ I เนี่ยมีค่าเป็นศูนย์เรียบร้อยแล้ว คูณกับ R ศูนย์คูณค่าเท่าไหร่ก็ได้นะครับ มันก็จะต้องมีค่าเท่ากับศูนย์โวลต์ใช่ไหม เก็ตไหมครับ ตรงนี้ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับ เราจะสรุปได้ว่า วี อาร์ จี มีค่าเท่ากับศูนย์โวลต์ มันคือแรงดันตรงนี้ใช่ไหม เห็นไหมครับ มันคือแรงดันตรงนี้ นะเพราะฉะนั้นถ้าเราเขียนว่า V อาร์ จี มีค่าเท่ากับ วี จี ถูกต้องไหม เพราะมันเป็นตำแหน่งเดียวกัน เวลาเราพูดเนี่ย อันนี้สอนไปหลายทีแล้วนะครับ ถ้าเวลาเราพูดว่าแรงดันณตำแหน่ง วี จี มีอักษรตัวเดียวเนี่ยนะครับ วี จี เนี่ย มันคือแรงดันณตำแหน่งขา G เทียบกับกราวนะครับ ขา G เทียบกับกราวนะครับ ที่ขา G เทียบกับกราว และ วี อาร์ จี ตอนนี้มันก็อยู่ในตำแหน่งนั้นพอดีเลย ระหว่างขา G เทียบกับกราว เพราะฉะนั้นเราเลยเขียนว่า วี อาร์ จี เนี่ยมันคือตำแหน่งเดียวกัน ก็คือ วี อาร์ จี มีค่าเท่ากับ วี จี นั่นแหละนะครับ เราจะเรียกว่ามันคือตำแหน่งเดียวกัน แต่ถ้าวงจรเปลี่ยนไปมันอาจจะไม่ได้มีค่าเท่ากันก็ได้นะนะครับ แต่ตอนนี้วงจรนี้มันมีค่าเท่ากัน โอเค ลบตรงนี้ออกไปก่อน เดี๋ยวมันจะลบไปนะครับ ตอนนี้ครูจะเขียนขึ้นมาใหม่ว่าตอนนี้ วี จี มีค่าเท่าไหร่ครับ เมื่อกี้เราสรุปกัน เท่ากับศูนย์โวลต์ เห็นอะไรไหมครับ ซึ่งเดี๋ยวเราย้อนกลับไปว่าตรงนี้ วี จี มีค่าเป็นศูนย์แล้วนะครับ ไม่ว่า วี เอส จะมีค่าเท่าไหร่ก็ตาม ตอนนี้ วี จี เอส จะมีค่าติดลบใช่ไหม ยกเว้นกรณีเดียวที่ วี จี เอส จะไม่มีค่าติดลบก็คือกรณีอะไรครับ กรณีที่ วี เอส ตัวนี้มีค่าเป็นศูนย์ด้วยไง วี จี เอส ก็จะมีค่าเป็นศูนย์คือไม่ติดลบนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราได้ วี จี ซึ่งมีค่าเป็นศูนย์เนาะนะครับ เราไม่เขียนในสมการได้ไหม ไม่เขียนก็ได้นะครับ ตอนนี้ วี จี เอส จะมีค่าเท่ากับลบ วี เอส นะครับ แล้ว วี เอส คือค่าของอะไรล่ะ แล้ว วี เอส คือค่าของอะไรนะครับ ก็คือแรงดันที่ขา S เทียบกับกราว มันคือค่าแรงดันตกคร่อม วี อาร์ เอส ถูกต้องไหมครับ เพราะมันเป็นตำแหน่งเดียวกัน แรงดันระหว่างขา S เทียบกับกราวอยู่ในตำแหน่งเดียวกันกับแรงดันที่ตกคร่อม อาร์ เอส เราเลยเรียกว่า วี เอส มีค่าเท่ากับ วี อาร์ เอส ตรงนี้นะ คือแรงดันเดียวกันนะครับ แรงดันตรงนี้เกิดจากอะไรนะครับกลับมาที่สามเหลี่ยมของโอห์มอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ แรงดันเกิดจากกระแสคูณกับความต้านทานเพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับ ก็คือกระแส ที่ไหลผ่านตัวมันคูณกับความต้านทานความต้านทานตัวมันเองนะครับก็คือ อาร์ เอส นั่นแหละ นะทีนี้กระแสที่ไหลผ่านตัวมันเองเนี่ยเราจะตั้งชื่อว่าอะไรดีนะครับข้างบนเนี่ย เราเขียนไว้แล้วว่ากระแสเส้นนี้วิ่งผ่านลงมาเนี่ยกระแส ไอ ดี มีค่าเท่ากับ ไอ เอส ตรงนี้เราอาจจะใช้ ไอ เอส ก็ได้ นะครับหรือเราอาจจะใช้อักษร D ก็ได้ซึ่งมันมีค่าเท่ากัน เนาะอ่าเพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะได้แล้วว่า วี เอส มีค่าเท่ากับ วี อาร์ เอส แล้ว วี อาร์ เอส ก็มีค่าเท่ากับ ไอ ดี คูณ อาร์ เอส นะครับ โอเคทีนี้ ตอนนี้นะครับครูก็จะเอา สมการตรงนี้นะครับ มาใส่ตรงนี้เหมือนกันไหมครับตอนนี้ เหมือนกันนะเพราะว่าตรงนี้ วี เอส ตรงนี้ก็ วี เอส นะครับ หรือใครบอกไม่เหมือนกันอ่าจริงๆมันไม่เหมือนกันอยู่นิดนึงนะครับ เราต้องใส่เครื่องหมายลบเข้าไปด้วย นักเรียนจะใส่วงเล็บด้วยก็ได้แต่มันก็ความหมายมันก็คือมีค่าเท่าเดิมนั่นแหละนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นเราเขียนแค่นี้หรือเราจะเขียนให้มันสั้นลงก็คือจะกลายเป็น ไอ ดี อาร์ เอส ซึ่งมีความหมายว่ามันคูณกันนะครับเขียนแบบนี้ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเราจะเขียนให้มันสั้นลงโดย เหลืออยู่แค่นี้นะครับ เอาตัวนี้ออกไปเลยดีกว่านะครับอ่ะ วี จี เอส มีค่าเท่ากับ ลบ ไอ ดี อาร์ เอส โอเคไหมซึ่งพอทำแล้วเนี่ยมันจะต้องมีค่าติดลบ เพราะฉะนั้นจากสมการตรงนี้เนี่ยจะอธิบายความหมายของคำว่า self bias ได้แล้วนะครับ หมายความว่าอะไรนะครับนักเรียนดูตรงนี้นะ กระแส ไอ ดี เนี่ยมันเป็นกระแสทางด้าน output นะครับส่วน วี จี เอส เนี่ยมันเป็น แรงดันทางด้าน input เห็นไหมครับ ดังนั้นแรงดันทางด้าน Input ซึ่งเราใช้ในการควบคุมกระแสทางด้าน Output เนี่ยมันมาจากกระแส Output นั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นความหมายของคำว่า self นี่แหละครับ คือมันควบคุมตัวมันเองได้ นะกระแส Output เนี่ยย้อนกลับมาสร้างแรงดันควบคุมทางด้าน Input และแรงดัน Input เนี่ยก็มาควบคุมกระแสทางด้าน Output อีกเช่นเดียวกันนะครับ ลักษณะแบบนี้เขาจะเรียกว่า self bias ซึ่งตอนนี้มันก็จะวนกันไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเราจะปิดวงจร